สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไร่ซาหล้านะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำคล้า3ชนิดให้ทุกคนได้รู้จักนะครับในตัวแรกนะครับก็คือคล้าขุนช้างนะครับผมตัวที่2ก็คือคล้านางพิมพ์และก็ตัวสุดท้ายที่จะมาแนะนำนั่นก็คือคล้าขุนแผนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าคล้าแต่ละตัวมีความแตกต่างและก็สวยงามยังไงนะครับผมมาชมกันเลยครับ สำหรับความเชื่อของคนไทยนะครับก็มีความเชื่อว่าถ้าหากได้ปลูกคล้าทั้ง3ชนิดนี้ไว้ในบ้านก็จะทำให้บ้านนั้นอยู่เย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็สามารถเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เข้าบ้านได้ด้วยนะครับทั้งนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าหากมองในมุมของคนรักคล้าและคนปลูกคล้าแล้วนะครับก็จะพบว่าถ้าหากเราปลูกคล้าหลายๆชนิดรวมกันไว้นะครับคล้าก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับมีใบที่สวยงามเพราะเขาช่วยกันรักษาความชื้นนะครับทำให้คล้าสามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่และก็สวยงามนั่นเองครับก็อาจจะเป็นผลทำให้คนที่ปลูกเลี้ยงคล้าชนิดนั้นมีความสุขไปโดยปริยายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในคลิปต่อๆไปก็จะมาแนะนำคล้าให้ทุกท่านได้ ทราบชื่อแล้วก็ลักษณะของคล้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไร่ซาหล้าไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ